รับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำพาพุทธศาสนิกชนมาร่วมบุญกันที่วัดหนองไผ่ ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ฉลองพระอุโบสถหลังใหม่หลังแรก กับงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต เริ่มงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้า วัน เก้า คืน มีสาธุชนหลั่งไหลเข้ามาร่วมบุญรับสิริมงคลไม่ขาดสาย หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากไปร่วมบุญ ก็ยังสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ เราจึงนำภาพบรรยากาศมาฝากให้ชมกันก่อนโดยเป็นธรรมสถานของครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐาน การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบง่าย ไม่มีการละเล่นมหรสพใดๆทั้งสิ้น สร้างบ่อบุญด้วยการบำเพ็ญเพียรบวชเนกขัมมะ ทั้งอุบาสกอุบาสิกา มีโรงทานน้ำใจจากนักบวชและสถานธรรมหลายแห่ง ยกครัวมาจัดสรรเมนูอาหารเครื่องดื่มต่างๆ ให้ผู้มาเยี่ยมเยือนได้อิ่มท้องกันทุกวันตลอดการจัดงาน หากต้องการเมนูที่แตกต่าง ขนมของฝากสินค้าที่ระลึกก็มีร้านค้าท้องถิ่นมาร่วมออกร้านจำหน่ายให้เลือกสรรด้วยเช่นกันในส่วนของงานวัดมิใช่มีแต่การปิดทองฝังลูกนิมิตเท่านั้น นักท่องเที่ยวทุกท่านสามารถเที่ยวชมได้หลายจุดภายในบริเวณวัด มีรถรางบริการตลอดตั้งแต่เช้าจรดค่ำ โดยหน่วยงานในพื้นที่และชาวบ้านนำรถอีแต๊กมาดัดแปลงช่วยบริการอำนวยความสะดวก เพราะวัดมีบริเวณกว้างขวางพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ไร่ พระภิกษุสงฆ์และชาวบ้านได้ช่วยกันตกแต่งในแต่ละเส้นทาง ประดับไฟอย่างสวยงาม จึงเก็บภาพความประทับใจกันได้ทุกจุด ซึ่งไม่เพียงแต่ได้เยี่ยมชมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีสิทธิ์รับของที่ระลึกกันได้อีกด้วย จุดสนใจที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมมี ห้า แห่ง หรือ ห้า มงคลสักการะ จะมีเจ้าหน้าที่บริการในแต่ละจุด และมอบบัตรแนะนำ ห้า สถานที่ สะสมสติกเกอร์ครบทุกจุด สามารถนำไปแลกรับของที่ระลึกหรือวัตถุมงคลได้ โดย ห้า มงคลสักการะได้แก่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ หรือพระพุทธสิทธัตถะศากยวงศ์ ประดิษฐานบริเวณด้านหน้าทางเข้าวัด ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระศิวลีและพระภากุละ ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศพม่า ต่อเนื่องมาคือเจดีย์ปทุมบุรพาจารย์ ประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว หลวงปู่สาย หลวงปู่สังวาน และหลวงพ่อสุวัตอดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานอรัญญวาสี ให้ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสได้กราบสักการะขอพร อีกจุดที่โดดเด่นคือมณฑปกลางน้ำ ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่สังวานเขมโก อาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานแห่งเมืองสุพรรณบุรี และศิษยานุศิษย์วัดหนองไผ่พลาดไม่ได้ กับพิพิธภัณฑ์สุวัฒโนอนุสรณ์บูชาครูหลวงพ่อสุวัฒน์สุวัฒโน อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองไผ่ ผู้ดำริสร้างมงคลสถาน และบูรณวัดหนองไผ่ให้เหล่าสาธุชนได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกันจนถึงทุกวันนี้ และมงคลสักการะที่สุดตระการตากับพระอุโบสถมหาอุด ประดิษฐานพระพุทธรูปปางปรินิพพานหนึ่งเดียวในจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนา และรับสิริมงคลเติมบุญให้ชีวิตรับปีใหม่กันนะคะ สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวปฏิบัติธรรมกันได้ตลอดทั้งปี ที่วัดหนองไผ่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ